ถามว่าทำไมเราจะต้องกดจุด การกดจุดเนี่ยมันเป็นยาเม็ดตัวหนึ่งที่ถึงแม้ว่าคุณจะทำทานอาหารก็ดีก็แล้วนะคะ ระบายพิษออกจากร่างกายรู้วิธีระบายพิษก็แล้วนะคะแต่ว่าถ้าท่านไม่มีเขาเรียกว่าการลำเลียงร่างกายของท่านเนี่ยมันไม่โฟลว์มันไม่ลื่นไหลนะคะสิ่งที่อาหารที่มีประโยชน์ต่อให้คุณทานที่ดีที่สุดเข้าไปมันก็เข้าไปในร่างกายได้ไม่ทั่วถึงมันจะเข้าไปได้แค่บางจุดเท่านั้นเองไม่ว่าทั้งแขนทั้งขาทั้งอวัยวะต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นการกดจุดเป็นหนึ่งในตัวเปิดทางคือเปิดเส้นลมปราณของคนให้มัน ไม่เกร็งค้างหรือไม่จับเป็นกลุ่มก้อนนะคะ แล้วเพื่อจุดประสงค์ที่ สิ่งต่างๆที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยจะได้นำไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่แล้วของที่ไม่ดีในร่างกายพวกของเสียต่างๆพวกที่ทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยจะได้เอาไปทิ้งให้ถูกที่โดยการลำเลียงที่ smooth นะคะอุ้มหัวใจนะคะก็นำทำดูให้คร่าวๆรายละเอียดเดี๋ยวต้องไปเรียนในซีดีอีกทีนะแล้วก็หัวใจนะคะเส้นลมปราณเยื่อหุ้มหัวใจนี่จะกดมาเรื่อยๆนะคะกดเข้ามาเรื่อยๆจนเข้าหารักแร้ เส้นลมปราณของหัวใจก็คือกดมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็เข้าหารักแร้เหมือนกันเส้นที่3ก็คือเส้นลมปราณของ ปอดนะคะกดเข้ามาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ขึ้นมาที่ตรง กลางมือเนี่ยนะคะแล้วก็เข้าหากึ่งกลางระหว่าง รักแร้กับข้างบนไหล่นะคะอันนี้คือตัวที่ นอกจากช่วยเรื่องปอดแล้วก็ช่วยเรื่องมะเร็งเต้านมของผู้หญิงได้ด้วยนะคะระบบหายใจทั้งหมด3เส้นขึ้นทั้งหมดเนี่ยคือระบบหายใจเราจะทำมือซ้ายก่อนเพราะว่ามันมือซ้ายเป็นมือร้อนเขาเรียกว่าหยางนะคะทีนี้3เส้นลง